เมื่อแอปพลิเคชันแจ้งเตือนให้เปลี่ยน Filter เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตนเองค่ะ โดยเริ่มจาก ปิดเบรกเกอร์ที่ตู้ main breaker ไปที่จุดติดตั้งเครื่องเติมอากาศกรองฝุ่นเหนือช่อง service จากนั้นคลายเกลียวสกรูและถอดฝาครอบออก ถอด Filter ทั้งสองออกจากเครื่อง โดย Filter กรองหยาบสามารถปัดทำความสะอาดและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ HEPA Filter หรือ Filter กรองละเอียดควรเปลี่ยนชิ้นใหม่เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ดี และใส่ Filter กลับให้ถูกด้านโดยสังเกตจากทิศทางลูกศรที่ระบุบน Filter ค่ะ เมื่อทำความสะอาดและเปลี่ยน Filter แล้ว ให้ทำการ reset Filter ที่เครื่องเซ็นเซอร์ PM 2.5 โดยกดที่ปุ่มรูปหนังสือให้เปลี่ยนเป็นรูปนาฬิกา จากนั้นกดปุ่มลูกศรลงค้างไว้จนกว่าจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นแล้วจึงหยุด เพียงเท่านี้ค่ะ ปริมาณ Filter ในแอปพลิเคชันก็จะแสดงค่าเป็น 100 อีกครั้ง และถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ